สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2535 ตอนนั้นบัวทำงานเป็นนักร้องร้องเพลงสากลอยู่ที่พัทยา แล้วกำลังจะหมดสัญญาจากที่เดิม เธอเลยได้ปรึกษากับเพื่อนๆนักดนตรีของเธอ ว่าพอจะมีที่ให้เธอไปร้องเพลงบ้างไหม เพื่อนของเธอจึงแนะนำว่าที่จังหวัดภูเก็ตมีโรงแรมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ปีกว่าๆกำลังเปิดรับนักร้องอยู่พอดี ให้ลองไปออดิชั่นดู เงินเดือนดีแถมยังมีที่พักให้ เมื่อบัวได้ฟังอย่างนั้น บัวก็สนใจ เลยโทรไปบอกทางโรงแรมว่าจะเข้าไปออดิชั่น โรงแรมที่ว่านี้เป็นโรงแรม5ดาว เป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัด พอบัวไปถึงพนักงานก็พาไปไขกุญแจเข้าห้อง ที่ทางโรงแรมจัดเตรียมเอาไว้ให้คนมาออดิชั่นได้นอนฟรี1คืน ห้องพักที่นี่สวยมากๆ บัวได้อยู่ชั้น 5 โดยโรงแรมมีทั้งหมด 7 ชั้น มี coffee shop และบาร์ชั้นใต้ดินของโรงแรม พอเข้ามาในห้อง ตอนแรก บัวกะว่าจะนอนพักสักหน่อย เพราะเหนื่อยจากการเดินทาง แต่สุดท้ายก็นอนไม่หลับ บัวรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลา เหมือนว่าไม่ได้อยู่คนเดียว สักพักก็มีคนมาเคาะห้อง เมื่อบัวเปิดประตูออกไป ก็พบกับผู้ชายคนหนึ่ง โดยที่เขาได้แนะนำตัวว่าเป็นผู้จัดการ บัวจึงเชิญเข้ามาในห้องแล้วก็นั่งคุยกันว่าให้บัวลงไปออดิชั่นตอน1 ทุ่ม แล้วผู้จัดการก็ชวนบัวลงมาดู coffee shop พาเดินดูรอบๆโรงแรม บัวจึงถามผู้จัดการว่าที่พักของนักร้องนักดนตรีอยู่ที่ไหนคะ เขาก็ชี้ไปทางตึกกับบ้านไม้เก่าๆที่อยู่ติดกันด้านข้างโรงแรม ดูแล้วสมัยก่อนน่าจะเป็นเรือนของคนรับใช้ แน่นอนว่าคงไม่มีใครอยากอยู่ที่บ้านไม้แน่ๆ แต่ตอนจะมาออดิชั่นพอดีพี่นักดนตรีได้บอกบัวไว้ว่า ให้น้องระวังตัวด้วยนะ ผู้จัดการที่เนี่ยเวลามีนักร้องมาใหม่ๆ เสร็จมันหมดแหละ บัวเลยเลือกที่จะอยู่บ้านไม้ข้างโรงแรม เพราะผู้จัดการเขาพักอยู่ที่ตึก กลัวผีก็กลัว แต่ก็กลัวผู้จัดการมากกว่า พอบัวได้งานที่นี่ คืนแรกก็เดินเข้ามานอนที่บ้านไม้ บัวได้ทำการจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บอกว่าลูกมาขออาศัยมาทำงาน ถ้ามาให้เห็นก็มาแบบดีๆนะคะ คืนแรกนอนหลับสบายดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอตื่นมาตอนเช้าผู้จัดการก็มาถามบัวว่าเป็นยังไงบ้างนอนหลับสบายดีไหม บัวเลยตอบไปว่าก็ดีค่ะแต่ผู้จัดการกลับทำหน้าตาไม่เชื่อ แล้วก็ตะล่อมบอกบัวว่า ห้องตรงนั้นน่ะมันเก่าแล้วนะขึ้นมาอยู่บนตึกเถอะนะ บัวจึงตอบกลับไปว่าหนูอยู่ได้ค่ะ แล้วก็เดินหนีออกมาเลย บัวเริ่มทำงานตอนทุ่มครึ่งเลิกงานประมาณ ตีหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งบัวเลิกงาน แล้วก็ได้ออกไปกินข้าวกับเพื่อนๆต่อ กลับมาถึงบ้านก็เข้านอนเลย มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ประมาณตอน ตีสาม เพราะปวดฉี่ ระหว่างทางที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำบัวก็ได้เดินผ่านทางหน้าต่าง แล้วก็เหลือบไปเห็นแสงพระจันทร์ที่เต็มดวง พอฉี่เสร็จบัวเลยเดินมาเปิดหน้าต่างชมพระจันทร์ แล้วก็มองไปเรื่อยๆ เห็นคนตักน้ำผ่าฟืนหาบของอยู่ตรงบ้านไม่ไกลบ้านนัก พอมองดูดีๆบัวเห็นเป็นผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ใส่ผ้าคาดอกสีมัวมัว ผู้ชายไม่ใส่เสื้อเหมือนคนยุคเก่า เหมือนพวกเขาตั้งใจให้บัวเห็น คนกลุ่มนั้นหันมามองหน้าบัวแล้วก็ยิ้มให้ พอเห็นแบบนั้นบัวจึงรีบปิดหน้าต่างกลับมานอนคุมโปง ตอนเช้าบัวต้องรีบตื่นไปใส่บาตรกรวดน้ำให้วิญญาณเหล่านั้น แล้วชวนเพื่อนเดินไปดูตรงที่เห็นเมื่อคืนนี้ ตรงนั้นเป็นบ้านไม้ยกพื้นสร้างเป็นแถวมีประมาณ10ห้องสภาพรกร้างมาก บัวเห็นแล้วถึงกับขนลุกขึ้นมาเลยเพราะที่เธอเห็นเมื่อคืน บ้านหลังนี้มันสะอาดและสวยงามมากๆบัวเลยบอกในใจว่าหนูจะทำบุญให้นะ อย่ามาให้เห็นแบบนี้อีกเลยหนูกลัว หลังจากนั้นในทุกๆวันพระ บัวก็จะได้ยินเสียงคนตักน้ำผ่าฟืนแต่บัวไม่ได้เปิดหน้าต่างออกไปดู พอรุ่งเช้าบัวก็จะไปตักบาตรกรวดน้ำให้ บัวทำแบบนี้ในทุกๆวันพระ จนกระทั่งหมดสัญญา บัวก็รีบย้ายออกจากที่นั่นทันที ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อสิ่งลี้ลับอย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ